คัมภีร์พระวิสุทธิมรรคนี้พระพุทธโฆษาจารย์เจ้าผู้รจนา แต่งคัมภีร์ได้นำคาถาพุทธฎีกาซึ่งมีคำว่าสีเลปฏิฐายะนะโรสปัญโยจิตตังปัญญัญจะภาวยังอาตาปีนิปโกภิกขุโสอิมังวิตเยชตันติดังนี้นะคะนี่เป็นคาถา ขั้นยกคาถาขึ้นมาว่า คาถานี้คาถาเดียวนะคะ คาถาเดียวในวิสุทธิมรรคเนี่ยเฉพาะคาถานี้คาถาเดียว และท่านพุทธโฆษาจารย์ขยายคาถานี้ ออกเป็นวิสุทธิมรรค หรือออกเป็นวิสุทธิเจ็ดนี่แสดงว่าท่านผู้มีปัญญา เขาให้ พระพุทธในประวัติที่ฉันอ่านนะพระพุทธโฆษาจารย์จะไปแปล วิสุทธิมรรคเป็นภาษาสันสกฤต นะคะ จะไปแปลคาถาพระไตรปิฎกต่างๆนี่แหละ เวลานั้นวิสุทธิมรรคยังไม่เกิดขึ้น ก็ไปที่ลังกา เพราะว่าเวลานั้นภาษาต่างๆเป็นภาษาสันสกฤต ทีนี้ภาษาสันสกฤตน่ะคนก็เรียนกันน้อยศึกษาน้อยก็กลัวจะเป็นภาษาตายเสีย ท่านอาจารย์ของท่านพุทธโฆษานี่เป็นพระอรหันต์ ชื่อธรรมโกษาธรรมโฆษา ทีนี้ ท่านก็ให้พระพุทธโฆษาเนี่ยไป ไปลังกา ไปลังกาก็ไปแปลแต่ว่าลังกาน่ะเขารักษาเขาทำดีมากทีเดียวค่ะ เขารักษาพระไตรปิฎก คือเขาไม่ให้เอาออกมาพิมพ์เขาไม่ให้คนเอาออกมาแปล เพราะอะไรเขาไม่ไว้ใจ ว่าจะมีความเข้าใจถูกหรือเปล่า ถูกต้องไหมมีความสามารถพอไหมที่จะเข้าใจความหมายในพระไตรปิฎกนั้น ถ้าไม่เข้าใจแปลออกมาแล้วจะทำให้ เหตุผลในพระไตรปิฎกนั่นแหละ ลบเลือน เจ้าก็จะกลายเป็นลบเลือนไป อันนี้ คำสอนก็จะเสื่อมไป ก็จะผิดไปเขาหวงนักเขาไม่ให้แปลเลยถึงเดี๋ยวนี้ก็เถอะการศึกษาเล่าเรียนหาหนังสือยากเพราะอะไรเขาไม่ยอมให้แปลกันง่ายๆทีนี้ท่านพุทธโฆษาจะไปแปล เขาก็ไม่ไว้ใจนะคะ เขาก็ต้องลองสติปัญญาดูก่อนที่ว่า จะแปลได้หรือเปล่า เขาให้คาถานี้มาบทเขาบอกให้มาแปลคาถานี้ก่อน ทดลองอ่ะมาแปลดูก่อนที่ว่า ได้ไหม เข้าใจความหมายในคาถานี้ไหม ท่านก็ขยายเนื้อความของคาถาเนี่ยออกไปเป็นวิสุทธิมรรค มากมาย พร้อมทั้งศีลสมาธิปัญญา อยากจะว่าคาถานี้คาถาเดียวเนี่ยท่านรวมเนื้อความในพระไตรปิฎกทั้งหมดอยู่ในคาถานี้ จะขยายออกไปเป็นพระไตรปิฎกก็ได้ แต่ว่านี่ท่านเอาแต่เรื่องปฏิบัติหนทางที่จะ ซึ่งเป็นพุทธประสงค์ในคำสอนนี้ ไอ้อย่างอื่นๆทั้งหมดมันจะรวมอยู่ในนี้ ศีลสมาธิปัญญา ก็ได้แก่พระไตรปิฎกทั้งสาม เขาจึงได้หยอดให้แปล นี่เราอ่านแล้วยังไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะคาถานี้ เนี่ยอันพระธรรมสังคณาสังคาหะ กาสังคาหกาจารย์ เป็นพระอรหันต์ผู้วิเศษทั้งหลาย รวบรวมร้อยกรองพระไตรปิฎกแต่ครั้งกระทำสังคายนาย สังคายนายในปฐมสังคีติการ สังคายนายครั้งแรกนะคะได้ยกขึ้นตั้งไว้ในชะตาสูตรที่สามตติยวรรคซึ่งเป็นวรรคเคารพสามหมวดเทวดาสังยุตในคัมภีร์สังยุตตนิกายสกถาวรรคฝ่ายพระสุตตันตปิฎก มาตั้งลงเป็นหลักสูตรในเบื้องต้น นี่ อันนี้นะคะคาถานี้ เทวดานะคะที่มาตั้งแล้วเขาเอาคาถาเนี่ยออกมาให้ให้แปล แล้วก็ แล้วสังวรรณนาอรรถกถาพระวิสุทธิมรรคตามในแห่งคาถาพุทธฎีกานี้โดยพิสดาร แต่พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ประพันธ์ประนามคาถานมัสการพระรัตนตรัยขึ้น นมัสการพระรัตนตรัยขึ้นใหม่ไว้ในต้นคัมภีร์เหมือนอย่างคัมภีร์อื่นๆการที่พระผู้พระผู้เป็นเจ้าคือว่าท่านไม่ได้ประนามคือว่าไม่ได้มานมัสการของพระคุณของพระพุทธเจ้าโดยมากนะคะเช่นอย่างว่าขึ้นต้นจะทำอะไรกันเราจะทำโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า นี่ท่าน ไม่ได้ ขึ้นต้นในหนังสือเนี่ยไม่ได้มีคำประนามหรือสรรเสริญพระคุณกราบไหว้ไว้ เหมือนอย่างการหนังสืออื่นๆท่านบอกว่าอย่างนั้นค่ะ การที่พระผู้เป็นเจ้านำบาลีประนามเดิมนะโมตัสสะ แล้วก็ภะคะวะโตนี่เขา ละไว้นะคะ ดังนี้มาตั้งไว้ในต้นพระคัมภีร์วิสุทธิมรรคนี้พระบาลีประนามเดิมนี้สำหรับนมัสการพระรัตนตรัย ใช้เริ่มต้นในสถานที่ต่างๆซึ่งเป็นธรรมเนียมสืบมาในพุทธศาสนาแต่สมัยพุทธกาลช้านาน แต่ว่าสมัยนั้น เขาไม่ได้ใช้ภาษาต่างกันทีนี้พอมาถึงเราเนี่ยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะใช่ไหม เราไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าเอาภาษาบาลีมานี่มาถึงเราดิ ทีนี้เรานี่ไม่ไม่ได้ใช้นี่ภาษาบาลีภาษาไทยนี่ นี่เราก็ไม่รู้เรื่องเลยแต่ของเขาที่สวดมนต์กันก่อนเนี่ย ก็ไม่ใช่อย่างเรา มันเป็นภาษาของเขา เขารู้กันเลยไม่ต้องแปลอีกทีนึงเพราะงั้นการสวดหรือการ นมัสการนั้นสมัยนั้นทำวัดก็ดีอะไรก็ดี เขาทำเป็นภาษาพื้นเมืองของเขาเลยเขาเข้าใจความหมายนั้นทุกคำและเขาก็อาจจะน้อมนำจิตใจของ ของเขาเข้าถึงเหตุผลและความหมาย ของคำสวดนั้นได้ ของเรานี่ไม่ใช่อย่างนั้น เราไม่ได้แปล สวดไปจนจบเราก็ไม่รู้ว่าอะไร แต่นี่ไอ้จิตใจเราอ่ะ มันก็ไม่เข้าถึงความหมายเป็นแต่เพียงว่าอ่ะไอ้สวดมนต์ทำวัดแล้วก็จะได้บุญกราบไหว้นะฮะ ครับแต่ว่าไอ้บุญอยู่ที่ตรงไหนเราก็ไม่รู้เรื่องแล้วคำสวดนั่นอย่างไรเราก็ไม่รู้เรื่องนี่มันก็ลำบากเหมือนกันนะคะ อันนี้มันก็ยากที่จะให้คนรู้จักพระพุทธศาสนา ที่แท้จริงนี่ก็ลำบากเต็มทีแล้วเวลานี้ ข้อนี้ นักปราชญ์ในภายหลัง อนุมานเห็นว่าพระพุทธโฆษาจารย์เจ้า ไม่นิพนธ์ประนามคาถาขึ้นใหม่ไว้ในต้นคัมภีร์นี้พระผู้เป็นเจ้า อันอติธรรมมคารุ ผู้เคารพยิ่ง นัก ต่อพระสัทธรรมของสมเด็จพระผู้มีพระภาคหวังจะให้คาถาพระพุทธฎีกาที่พระองค์สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสเทศนาว่าด้วยศีลสมาธิปัญญา อัน อัฏฐาสาระ บริบูรณ์ ในพระคาถาบทเดียวเท่านี้เชิดชูปรากฏอยู่ในเบื้องต้นพระคัมภีร์ไม่ให้มีสำนวนคาถาของตนอยู่เบื้องต้น ปกคลุมสำนวนคาถาพระพุทธฎีกาไปดังนั้น และพระผู้เป็นเจ้าเห็นสมควรยิ่งนักที่จะแสดงคำนมัสการพระรัตนตรัย ด้วยพระบาลีประนามว่านะโมตัสสะเป็นต้น ไว้ในเบื้องต้นคัมภีร์พระวิสุทธิมรรคนี้ ท่านจะแสดงเชิดชูศีลสมาธิปัญญา ในที่นั้นน่ะยังไม่แสดงเลย เพราะว่าก็เป็นของที่สุขุมคัมภีรภาพมากนัก แล้วก็กลัวว่าประเดี๋ยวก็ มันคนไม่เข้าถึงก็ อาจจะเข้าใจผิดไปนะคะ หรือลบเลือน นอกนั้นพระผู้เป็นเจ้าได้นิพนธ์คาถาแก้ไขข้อธรรมต่างๆเป็นอรรถกถาตามในแห่งพระพุทธฎีกา ที่ท่าน แก้ไขต่างๆนะคะเมื่อแก้ตอนออกมาจากพระบาลี แปลออกมาก็เรียกว่าอรรถกถานะฮะ คือว่าอธิบายพระบาลีนั่นเองพระบาลีตั้งขึ้นนิดเดียว เช่นอย่างว่าอย่างว่า มีตนของตนเป็นที่พึ่งเนี่ยนิดเดียว ไล่ตนตนเป็นที่พึ่งนี่ยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหม เพราะอย่างนั้นก็ขยายออกไปสมัยนั้นน่ะท่านอาจจะรู้กัน แต่ตอนหลังนี่ก็เลยขยายเนื้อความมาว่าเป็นยังไงคนที่จะมีตนเป็นที่พึ่งน่ะคนอย่างไหนขนาดไหนอะไรแต่อะไรอย่างนี้ ท่านก็ขยายออกมาเรียกว่าอรรถกถา คือขยายเนื้อความในพระบาลีนั้นที่พูดไว้โดยย่อพูดแก่คนมีปัญญาก็สามารถจะรู้ได้ แต่นี้อรรถกถาก็เห็นว่าคนสุดท้ายภายหลังเนี่ยจะลำบากมากปัญญาอ่อนลงท่านก็เลยขยายเนื้อความนั้น ให้ อธิบายออกไปให้กว้างขวางหรือทำให้แจ่มแจ้งขึ้นคนที่หลังอ่านแล้วก็จะได้เข้าใจ แต่อย่างนั้นคนสมัยนี้ก็ยังไม่ ไม่เอาใช่ไหมคะ ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ นอกนั้นพระผู้ เป็นเจ้าได้นิพนธ์คาถาแก้ไขข้อธรรมต่างๆเป็นอรรถกถาตามในแห่งพระพุทธฎีกา ที่ขยายออกไปนะไม่ใช่ผิด จากพระบาลีนะคะ ตามในแห่งพุทธฎีกาในคัมภีร์พระวิสุทธิมรรคนี้มีอเนกประการ และในคัมภีร์อื่นๆนั้นพระผู้เป็นเจ้าได้นิพนธ์ประนามคาถาไว้ในเบื้องต้นพระคัมภีร์ ก็มีเป็นอเนกวิธาน แปลว่ามากมาย มีคัมภีร์ พระปฐมสมันตปาสาธิกาอรรถกถาพระวินัย ฝ่ายพระวินัยปิฎก และคัมภีร์พระธรรมบท ธรรมปทัฏฐกถาธรรมปทัฏฐะเนี่ย หมายถึงธรรมบทนะคะ ในขุททนิกายธรรมบทนี้อยู่ในนิกายเรียกว่าขุททนิกาย คือเป็นเนื้อความย่อๆย่อๆไม่ยาว ถ้ายาวแล้วเรื่องไหนยาวเรียกว่าทีฆนิกาย เรื่องไหนพอดีก็เรียกว่ามัชฌิมานิกาย อย่างนี้ นี่ขุททกะเนี่ยแปลว่าเรื่องน้อยๆน้อยๆน้อยๆรวบใจความไม่มีมากตั้งอุ้ยหลายร้อยเรื่องนะคะ ฝ่ายพระเนี่ยขุททกะนิกายฝ่ายพระสุตตันตปิฎกเป็นต้นขุททนิกายนี่อยู่ใน พระสูตรนะฮะ เพราะฉะนั้นฉบับบาลีคัมภีร์พระวิสุทธิมรรคซึ่งได้มีสืบสืบกันมา ในประเทศสยามจึงมีแต่บาลี บาลีประนามเดิมว่านะโมอยู่เบื้องหลังคัมภีร์โดยมากคือพอจบแล้ว จบแล้วค่ะแล้วก็ กล่าวคาถานมัสการ ไม่พบฉบับที่มีประนามคาถาในแห่งหนึ่งแห่งใดเลย บัณฑิตควรวิจารณ์ในเหตุนี้ อันนี้ก็จะไปวิจารณ์ของท่านก็ลำบาก เราจะไปรู้ว่าเหตุผลท่านอย่างไรนะฮะ ท่านจึงไม่มี ไว้ข้างหน้าหรือไม่มีบางแห่งก็ไม่มีประนามไว้อันนี้เราจะไปรู้ยังไงเหตุผลของผู้มีปัญญา และไอเราคนโง่ๆเนี่ย เราจะไปวิจารณ์ผู้มีปัญญาว่าคงจะทำเพราะเหตุโน้นเหตุนี้ก็คงได้แหละวิจารณ์แต่ถูกหรือผิดก็ไม่รู้ ก็ไม่เห็นหน้าก็ไม่ใช่จำเป็นอะไร จะไปวิจารณ์ฉันก็ไม่เห็นจำเป็นในเรื่องนี้ที่ไม่มีอยู่แล้วนะแล้วเราจะไปวิจารณ์ทำไมข้อสำคัญของเรานักศึกษานะที่มีอยู่ที่ที่สอนอยู่สินี่ละควรจะวิจารณ์ให้มันเข้าใจแน่นอนถูกต้องไอ้ที่ไม่มีไม่จำเป็น ถึงวิจารณ์ไปก็ ถูกก็ไม่ถูกก็ไม่รู้ ก็ปัญญาอย่างเราจะไปวิจารณ์ คนที่มีปัญญาบัณฑิตอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ย แม้เราจะไปวิจารณ์พระพุทธเจ้าอ่ะคงจะเป็นอย่างนั้นละมั้งคงจะเป็นงี้เอาปัญญาอะไรไปวิจารณ์ของท่าน ดิฉันเห็นไม่จำเป็น จำเป็นอยู่ก็คือ คำสอนนี่แหละเนี่ยจำเป็นที่เราจะต้องวิจารณ์ คิดค้นหาเหตุผลให้เข้าใจถูกต้อง นะฮะ ในบาลีประนามเดิมว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ประกอบด้วยบทแปลตามโบราณอาจารย์ว่าโยภควาสมเด็จพระผู้มีพระภาคพระองค์ใด อุปปันโนโลเกบังเกิดขึ้นแล้วในโลกนะโม ข้าพระองค์ขอถวายนอบน้อมนมัสการ อัตถุ จงมี ตัสสะภควโตแก่พระองค์ผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ผู้บริบูรณ์ด้วยบารมีธรรมและทรงจำแนก แก้ว คือพระสัทธรรมให้แก่เวไนยสัตว์ อรหัตโตพระองค์เป็นผู้ไกลจากกิเลสและควรจะรับ ซึ่งเครื่องสักการะบูชาพิเศษ ของเทของเทพามนุษย์ทั้งปวง สัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ธรรมด้วยพระองค์เองโดยอาการอันชอบมิได้วิปริตมีเนื้อความดังนี้ นี่ถ้าที่เราสวดมนต์กันนะฮะ นี่ก็เหมือนกันแต่นี่แปลความที่เราสวดมนต์มา แปลความอย่างนี้ อันหนึ่งบาลีวิสุทธิมรรค บาลีคัมภีร์พระวิสุทธิมรรคบางฉบับ บุรพาจารย์เติมบาลีสังเขปนามว่าณมัตถุ รัตนัตตยัสสะ ซึ่งแปลว่านะโมอัตถุ ขอความนอบน้อมมัตการของข้าพระองค์จงมี รัตนัตตยัสสะ แก่ประชุมสามแห่งพระรัตนตรัยดังนี้ก็มีบ้าง อันนี้ก็มันเป็นเรื่องไอ้ศัพท์อะไรต่ออะไรต่างๆที่ตั้งขึ้นนะคะ สวายัง อันนี้เป็นคำปฏิญญาของพระพุทธโฆษานะฮะ สวายังภาสิโตคัมภีร์พระวิสุทธิมรรคนี้พระพุทธโฆษาจารย์เจ้าได้กล่าวคำปฏิญาณ แถลง ให้รู้ว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคได้โปรดประทานเทศนาวิสัชนาแก้ปัญหาของเทวบุตรซึ่งมาทูลถามว่า บุคคลดังลือ จะพึงถางรกจะพึงถางชัด คือตัณหาอันลกลกฟั่นเฟือนี้เสียได้ ทาง ดังบาทพระคาถาว่า ดังบาทพระคาถาซึ่งมีประนามเท่านี้ว่าเหมือนกันกับคาถากับเมื่อกี้นะคะ สีเลปฏิฐายะนะโรศีลนะ นี่สปัญโยนี่แก้นะเทวดาถามใช่ไหม ว่าบุคคลชนิดไหนในโลกนี้ จึงจะถางชัดชัดนี่หมายถึงป่า ป่าลื่นลก ชัด ลกก็เหมือนชฎาเนี่ย ชะตา ชดาชะตาเนี่ย เป็นชื่อรก ชื่อว่าลก นะ อย่างพวกฤาษีเนี่ยหัวฤาษีเนี่ยเขาเรียกว่าชะตา ชดา ที่ภาษาไทยเรียกว่าชดานะ เพราะว่าฤาษีน่ะแกอยู่ในป่าน่ะแกผมยาวหัวหูแกไม่ได้หวีเลยบนหัวแกน่ะรก แปลว่าลุงลังที่สุดเลย เขาเรียกว่าชดา คือหัวลก แต่เดี๋ยวนี้ เราเลยชัดดาเดี๋ยวนี้มันเลยสวยงามเห็นไหมเอามาใส่หัวก็แหมเขาประดับประดับ <laughs> อย่างดีเลยเนี่ยค่ะเขาชื่อว่าชฎา แปลว่าลก ทีนี้ลกเนี่ย อะไร องค์ธรรม องค์ธรรมของลกองค์ธรรมของนามที่ชื่อว่าชัดเนี่ย ได้แก่ตัณหา ตัณหานี่ อันลกฟั่นเฟือนี้เสียได้ทำไมจะถางไอ้ชัด คือตัณหาเนี่ยที่ลก เป็นกิเลสที่ทำให้ลกมาก จะพึงถางได้ใช่ไหมฮะ นี่พระคาถานี่ก็บอกว่าศีลเนี่ยใช่ไหมคะสีเลปฏิฐายะนโล นี่เครื่องที่จะถางลกชัดเนี่ยใช่ไหม สีเลปฏิฐายะนโรสปัญโยจิตตังนี่ สมาธิ นะคะ ปัญญัญจะ ภาวยัง นี่ปัญญา เห็นไหม เครื่องถางลกชัดเนี่ย ก็คือศีลสมาธิปัญญา ท่านพูดคาถานิดเดียวนะ แล้วก็ ปัญญาภาวยังคือว่า ต้องเจริญ หรือทำให้ปัญญานั้นเกิดขึ้นอาตาปีด้วยความเพียร เนี่ยก็เหมือนกันนะกับสติปัฏฐานที่เราฟังอยู่เสมอๆแต่ว่าคาถานี่เปลี่ยนไปเราก็ไม่รู้ใช่ไหม นิปปโกภิกขุ ใช่ไหม แล้วก็โส อิมังวิชเยชัด ชัดตังชัดตังก็คือชัดนี่ ดังนี้นี่ ก็แปลความว่านรชนใด ประกอบด้วยปัญญาสีเลปฏิฐายะ ตั้งอยู่ดำรงอยู่แล้วในศีล อย่าลืมนะ ประกอบด้วยปัญญา ตั้งอยู่แล้วในศีลไม่ใช่มีปัญญาแล้วไม่มีศีลแล้วก็ใช้ไม่ได้ ถมไปปัญญามีเยอะแต่ไม่มีศีลใช้ไม่ได้ ทีนี้ปัญญาที่จะถางลกชัดเนี่ย ต้องเป็นปัญญาที่มีศีลเป็นรากฐาน ศีลอบรมแล้วเห็นไหมคะ นรชนใดประกอบด้วยปัญญา สีเลปฏิฐายะตั้งดำรงอยู่แล้วในศีล มีปัญญาด้วย แล้วก็ตั้งอยู่แล้วในศีลด้วยนะ จิตตัง ปัญญัญจะภาวยังเจริญจิตอันเป็นสมาธิ ฌาน คือสมถะกรรมฐาน นี่สมาธินะคะ ทีนี้สมาธิในที่นี้ ท่านหมายถึง ฌาน นะ คือสมถกรรมฐาน และเจริญปัญญาคือวิปัสสนากรรมฐาน อาตาปีนิปโกภิกขุ เป็นผู้มีความเพียรยังกิเลสให้เล่าร้อนก็คือสติปัฏฐานเนี่ย อาตาปี สัมปชาโนเห็นไหมคะ เพียรเผากิเลสให้เล่าร้อนอาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยโลเก ไอ้ความโลภความโกรธ พอใจไม่พอใจจะพินาศไปเนี่ยที่จริงนะคาถาเนี่ยเดียวกันนะกับกับสติปัฏฐาน ไม่ได้ต่างกันนะ